สิสอนตัวนี้ให้เขาเนาะนี่นี่เบิ่งวิธีเฮาสิให้คนเนาะ
อืม
หัวใจของการเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายนี่หัวใจหลักเนาะก็คือ มันมีอยู่สี่ขั้นตอนเนาะหนึ่งนี่ขายสินค้าสองนี่แม่นขยายสาขาหาคนขายสินค้า
อืม
เฮาขายเองก่อนแล้วเฮาเฮาหาเฮาขายไปอย่างเพื่อเปิดตลาดให้เขารู้จักสินค้า
อืม
และเฮาหาคนมาขายปะนี่เห็นเนาะหาคนมาขายแต่ก็สามเนี่ยช่วยเหลือสาขาขายให้เขามีรายได้จากการขาย แล้วก็สี่คือช่วยสาขาให้เขามีสาขาต่อไปเบียกเขามีสี่สี่สี่ขั้นหนึ่งนี่คือขายสินค้านี่เออบ่เรื่องก็ขายได้อยู่แล้วพันมาก็ขายได้อยู่แล้วคือผ่านข้อหนึ่งสองบัดนี้เขาก็ต้องหาคนขายเขาจะต้องหาคนขายให้เขามาขายนี่เขาบ่อยากขาย
อืม
แต่เขาจะจะให้เขารู้สึกว่าขายโดยที่บ่รู้สึกว่าตัวเองขายเข้าใจดิเขาต้องรู้สึกเอ้าเอาไปมากูขายได้ยามใดฉะนั้นเขาต้องเอาแผนการตลาดเนี่ยไปเฮ็ดกับเขา เขาซื้อไปซื้อมาเขาขายเองเขาดอกเขาของมาเต็มมืออยู่
อืม
หั่นนะฉะนั้นก็เลยว่าคือว่าข้อสองเขาต้องเฮ็ดคือหาคนมาขาย ในกรณีคือหาคนมาคุมื้อนี่ซื้อมาแล้วก็เซยขายก็บ่ขายยังบ่แสดงว่าเขาเป็นเพียงผู้ซื้อก่อน
อืม
เขาบ่ได้เป็นผู้ขายเด้แสดงว่าเขาบ่ทันอยู่ในขั้นตอนที่สองแม่นบ่ถ้าเขาเริ่มขายแล้วเขาจะไปช่วยเขาช่วยเหลือสาขาที่เขามาแล้วให้เขามีรายได้จากการขาย
อืม
แล้วก็สี่คือช่วยสาขาให้เขามีสาขาต่อไปบ่แม่นช่วยหาคนมาต่อเด้ไม่หาคนต่อก่อนมันบ่แม่นละ
อืม
คือมันต้องเสื่อมจากตัวเองมันงานี่นะงาใหม่นี่เขามันสิเติบโตมันต้องยาวจากมันเองไปโลดบ่แม่นถ้าไปเสียบเขาในตี้เสียนี่บ่ได้ เสียบจากก็ดูแลบ่ได้คือเก่ามันต้อง
ทีมคน
จะเสื่อมคนแต่จะนี่นี่นี่จะขายก่อนขายนำผู้ใดใส่ดินร่วมเขาสิบอกเองจะคอยต่อจากเขาเขาจะเสื่อมมันกันเอง อันนี้คือสี่ขั้นเนาะบัดนี้มาเบิ่งวิธีการขายมีสองวิธีหนึ่งนี่ขายเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองนี่แม่นบริษัทพาขายให้เขาเลือกว่าเขาจะเอาตัวใดมักบ่ได้เอาแบบนั้น
อืม
แน่นอนเขาต้องเลือกข้อข้อนี้
อืม
ข้อที่ว่าบริษัทพาขายเออเขาจะเลือกข้อนี้หมดแต่ว่าพอเวลาบริษัทพาขายแล้วนี่คือกรณีไปคุยกับแม่วัดนี่แหละ
บริษัทขายละ
อืม
เราก็เลือกข้อนี้หมดพอเลือกข้อนี้แล้วเนาะว่าบริษัทพาขายบริษัทพาขายเราก็เห็นเงินอีหลีบัดนี้บ่ตอนบริษัทกลับแม่เด้อบัดนี้ตอนแม่บริษัทกลับนี่แม่เอาบทเรียนที่ว่าบริษัทสอนนี่แม่มาขายเองก่อน
อืม
สุดท้ายมาเราขายเองเราก็บ่ให้บริษัทพากันสุดท้ายมาก็กลับมานี่คือกะถ้ามีนี่บริษัทไปเฮ็ดเขาสิเลือกเขาบ่กล้าเฮ็ดเด้
อืม
เขาบ่กล้าเดินฉะนั้นเฮาเว้าสองข้อแต่เฮาพาเขาเฮ็ดก่อนเฮ็ดให้เขาเบิ่งเฮ็ดให้เขาทำสุดท้ายมาเขาขายเองเขาเบิ่งวิธีอะเด้สุดท้ายมาเขาก็ได้กำไรกันสั่งซื้อเขาบ่ได้ไปขายสั่งเขาเฮ็ดเอง
อืม
นี่คือกระพานในข้อที่หนึ่งให้ดอกนี่คือข้อนี้ให้เขาเลือกแบบนี้บัดนี้วิธีการขยายเครือข่ายมันก็มีอยู่สามวิธี
อืม
หนึ่งขายขยายเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองแม่นแม่ทีมผ้าผ้าขยายสามแม่นบริษัทผ้าขยายบัดนี้เวลาให้เริ่มต้นนี่เนาะให้เริ่มต้นให้เริ่มต้นบริษัทผ้าขยายก่อนเป็นอย่างคือบริษัทบริษัทสิไปเฮ็ดเลยบ่เขาไปเฮ็ดเฮาเลยบ่ได้ดอกสุดท้ายเขาก็สิสอนให้แม่ทีมทำแล้วก็สอนเจ้าเฮ็ดทำเอง
อืม
ทำอิฐนี่แม่นบริษัทไปเฮ็ดขอสองแม่นบ่แม่ทีมพาเฮ็ดแล้วก็สุดท้ายมันจะเฮ็ดเองคือเก่าเพราะจะเป็นน่ะเด้
ได้
อยากก็เป็นแม่ทีมไปซอยคนอื่นต่อก็ธรรมดาแม่นบ่ล่ะนี่คือวิธีขยายเบิ่งเด้อ อ่าโอเคบัดนี้มาเบิ่งนี่ววิธีเฮ็ดธุรกิจนี่นะ หนึ่งนี่ ถ้าอยากให้บ่รูปแบบบริษัทพาทำนี่หนึ่งนี่บ่เน้นขายของบริษัทจะขายให้เอง บ่ส่วนคนหลายแต่ส่วนหนึ่งถึงหาคนพอแล้วก็เอาเขาคนสามขอสามปีให้ได้
อืม
สร้างคนก่อนสร้างยอดเน้นสร้างทรัพยากรยอดขายมันมาเอง สี่นี่คุณชี้เป้าให้บริษัทบริษัทจะเฮ็ดให้เอง แล้วก็บ่ทำงานไกลตัว
อืม
นี่คือหลักการง่ายๆหาข้อคันทำงานไกลตัวจะคุมคนบ่ได้ ก็นี่คือจะไปก็ไม่บางแล้วให้ให้เฮ็ดงานที่มันคุมคนได้ก่อน จะค่อยขยับไป แต่ความหมายเพราะว่าบริษัทคือ
แล้วนี่ก็แม่แก้วหันก่อนเดี๋ยวสิพากระโดดไปอันนั้น
เออก็ไม่แก้แล้วก็แล้วมีจุดอื่นก็วางไป เออเมธนุ่งสุกนะอยากให้เราผู้ใดก็ได้นัดเมธนุ่งสุกที่จริงขึ้นตัวเองไปคุยเองก็ได้ตอนนี้ พอเราทักมาหาอยู่ แต่ว่าคันไปคุยเองโหลดเนี่ยอยากให้หัวหน้ากลุ่มมาเข้าดูแลบ่แม่นเฮา เข้าใจป่ะนี่คือตอนนี้เลยผู้ใดเมธนุ่งสุกขนาดไทยได้โหลดตอนนี้ ต้องหาจุดนี้ได้เมธนุ่งสุกเพราะว่าเมธนุ่งสุกกันลูกสาวเราเป็นเสียคนเอง เฮียนอยู่แบบนั้นเหมือนกัน อืมโอเคนะตอนนี้เนาะ อันนี้คนที่เฮาจะไปหาไปส่วนมีอยู่สามประเภทหนึ่งนี่คนที่เก่งกว่าเฮาตัวนี้ย้ำตลอดตัวนี้สองนี่คนที่เก่งเท่ากันกับเฮาสามนี่คนที่เก่งหน่อยก็เชื่อมันเฮา เวลาบอกเขานี่ว่าเวลาไปส่วนนี่แม่คนเก่งกว่าอย่าฝ่าส่วนบ่แม่นว่าเอาได้เอาแต่เอาทีหลัง เพราะว่าผู้นี้มันจะเป็นไพ่จะไปส่วนปุ๊บเป็นไพ่จะสิท้อคนย้อนหมอนี่ เพราะว่าเจ้าบ่ทันมีหยังบ่ทันเกิดขึ้นจะไปส่วนคนเก่งกว่าเฮ้ยมึงเฮ็ดได้ได้ก่อนมันจะมีเรื่องนี้เข้ามาโลด สองก็คือคนเก่งเท่ากับเฮาเฮ้ยเมื่อวานกินข้าวเหลากูอยู่มึงเศร้ากินเหลาก่อนจังมึงมึงรวยก่อนจะมาหากูพอเฮาได้เงินเฮ้ยมึงได้มึงเฮ็ดก่อนมึงตัดสินใจกูเฮ็ดบ่ได้ดอก ตัวนี้มันสิเฮาบั่นทอนฉะนั้นหลักการเริ่มต้นใหม่ๆให้ไปหาคนที่เก่งหน่อยกว่าเฮาและเชื่อมั่นเฮาไปใช้ไปกันเฮาไปหาเพิ่นจักสิบคนจะเอารูปสิบคนที่เฮาเขื่อนเนี่ยมาบอกผู้นี้บอกผู้นี้ผู้นี้สุดท้ายมามันก็มาคือเก่า เพราะเขาเก่งกว่ามันเด้ เห็นบ่ฉะนั้นหลักการเฮาช่วยเหลือคนหากหญ้าให้มีรายได้แล้วก็ช่วยทีมงานหาเงินเข้ากระเป๋ารายวันคือไปเฮ็ดกับคนที่เก่งหน่อยกว่าเฮาเชื่อมั่นเฮา สิแบบใดก็ตามแต่เชื่อมจากคนนี้ไปเรื่อยๆมันสิมีคนเป็นสิบเป็นยี่สิบไปเฮาก็ภาพสิบ ยี่สิบคนมัดใส่กันแล้วมาอวดสองกลุ่มนี่สุดท้ายมามึงว่ามึงเก่งกว่ากูตอนนี้ฮะเป็นจังได มึงเก่งมึงมีคำเว้าแต่ข้อยมีผลงานแต่เฮาเก่งกว่ามันก็ยอม หลักการนะเฮาต้องเฮ็ดแบบ เอาคนหน่อยมา มารวมกันหลายพลังหลายๆคนมาแล้วเอามาชนะคนเก่งกว่า ประมาณนี้เนาะอันนี้คือวิธีเริ่ม